เจ้าก็เซียนหาอยู่ เจ้าก็ไปหา
เพิ่นหามาเห็ด เห็ดตับเต่า เห็ดเพิ่งทามจ้ะ นี่หามาจากธรรมชาติ นี่แม่น้องจูนก็เคยหาอยู่ เคยได้อยู่ แต่ว่าอันนี้มันเป็นบ่แม่นฤดูมัน ว่าสิหาได้บ่ สิไปส่องๆ ซะว่ามื้ออื่น
มันเห็ดแต่สิออก
มีจีเหลืออยู่
ไม่มีนะจีน่ะ
เหรอ
ใช่ แล้วก็เป็นเดิ่นหมดแล้วเขาเบิก
อ๋อ
ใช่
บ่เหลือบ่หล่อแล้วเนาะ ซะเบิ่ง
มีแต่ต้นยูคาเขามา
อย่างน้อยก็ไปเล่นเนาะ
เออ ไปเล่น ก็คือไปละไปแล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะ แม่น้องจูนค่ะ มื้อนี้กะพามาหาเห็ดเพิ่งทามเนาะจ้ะ เห็ดเพิ่งทามออกจ้ะ มีเพิ่นก็มาหาไปกินไปขายก็มีแล้วล่ะจ้ะ แต่แม่น้องจูนก็สากะมาเนาะ มาเบิ่งว่าแม่น้องจูนสิได้บ่จ้ะ มีแต่ฮอยเขี่ยจ้ะ แม่น้องจูนก็สิลองเขี่ยเบิ่ง มีแต่ฮอยเพิ่นเขี่ยแล้วไหม ใบไม้ นี่จ้ะ นี่จ้ะ แม่น้องจูนเห็นแล้วดอกนี้ ดอกแรกเนาะ นี่จ้ะ เขี่ยไปอีกก็ได้ เขี่ยมาอีก โอ้ <laughs> จักกำลังหาเบิ่ง จัก เจ้าได้อยู่อ๋อ
บ่ พวกมานี่นะ
อันนี้กระพวมมา มันออกแต่หลายมื้อแล้วเหรอวะ
เจ้าเอาเมือหั่นแหละ
โอ้ ขาประจำหั่นแหละเนาะ
เออ เห็นจักดอกดีนี่
นี่น้อยดอกดิ บ่ อันนี้ดอก คนพะคือไหลมาแท้สันดอกก็เลยมาเบิ่งหั้นนะ อ๋อ หาบ่เป็นคือเพิ่นแหละ โอ้ย 200 300 ก็ซื้อ คันมันมีเขาก็บ่ขายได้หลังคน เขาเจ้าก็เอาไว้กินนะนะ จักหาแบบใด ผู้หาเป็นเพิ่นก็ได้หั้นแหละ ได้อยู่บ่ นี่จ้า อันนี้เพิ่นหามาเนาะ เพิ่นมาก่อน นี่เห็ดที่เพิ่นได้เนาะจ้า ปูเลยล่ะ อันนี้เห็ดอีหยังบุ อันนี้เห็ดบด เห็ดบดจ้ะ แต่ว่านี่น้อย นี่จ้ะ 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 แม่น้องจูนพ้ออีกแล้ว นี่จ้ะ ดินฮากเพิ่นก็สิอันนี้ไว้เนาะจ้ะ ให้เพิ่นเกิดอีก ให้มีเชื้ออีก นี่จ้ะ นี่จ้ะ พ้ออีกแล้วค่ะ นี่ หายากเติบจ้ะ ถ้าบ่สังเกตอีหลีอะ เพราะว่าคนนี่สิเข้าออก เข้าออกตลอดเป็นสิบอะจ้ะ แล้วมันก็แล้วแต่ตาไผตามันเนาะจ้ะ นี่จ้ะ หาไปส่งไล่นำแล้วจ้ะ บางบ่อนก็ฮู้ บางบ่อนก็บ่ฮู้ นี่จ้ะ สั่นขนาด ที่มาพ้อที่บ้านแห่สองคน ค่อยหันสากะมา
บ่ได้อยู่
บ่ เบิ่งแน่ อ้อ เจ้าคือได้แท้สะ
แม่เอามาแต่บ้านนะคะ
เออ เบิ่งแน่เด้อ
อยู่นี่บ่ได้
นี่จ้า นี่จ้า อันนี้เพิ่นหาก่อน เพิ่นมาหาก่อน ได้แต่ดอก เออ พอไคอยู่ได้นี่เนาะ มันออกมาจักมื้อแล้วนี่ อ๋อ ออกมาสามมื้อแล้ว นี่จ้า เพิ่นได้หลายอยู่ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ นี่แม่จ้า แม่เพิ่นสิให้เบิ่ง เวลาเพิ่นมาหาเพิ่นจะเขี่ยแบบนี้นะจ๊ะ เขี่ยใบไม้ออกแบบนี้เนาะจ้ะ นี่ นี่เขี่ยออก ใบไม้ออก มันก็จะแปนๆนะจ๊ะ แต่ว่าการที่เอ็ดแบบเนี้ย มันเอ็ดให้เชื้อมันตายจ้ะ เพิ่นเขี่ย เพิ่นสิฟ้าวจังใด เพิ่นก็บ่ถมเนาะ ถ้าเฮาถมไว้จังซี่จ้ะ มันก็สิเกิดความชุ่มชื้น กลับไปมันก็สิออกอีก นี่จ้ะ เชื้อเห็ดน้อยๆนี่ มันก็สิเอ็ดให้เชื้อเห็ดตายเนาะ แต่เพิ่นน่ะบ่ถมไว้ แม่น้องจูนนะ ต้องผ่านไปบ่อนใดเห็นเพิ่นเขี่ย แม่น้องจูนก็ได้ถมตามอันลิตนมันเนาะจ้ะ ย้านมันตายนะ เขี่ยไว้ เขี่ยไว้ แล้วบ่ถมแหม เทื่อหน้ามาหามันก็สิได้พ้ออีกแล้ว ถ้าถมไว้นะ จังซี่ ถ้าเขี่ยออก เขี่ยออกแล้วมันแห้งเนาะ ต่อไปมันก็ถึงสิมีฝนมาอีกอะ มันก็บ่เกิดอีกได้เด้จ้ะ ต้องถมไว้ให้มันซุ่มๆ จังสิหมักหมมเป็นเชื้อมันเนาะ <coughs> นี่จ้ะ อันนี้ยังเป็นดอกเห็ดน้อยๆอยู่จ้ะ นี่ ถ้าเกิดว่าเขี่ยแล้วเพิ่นถืกแดดจังซี่ เพิ่นก็จะแห้งไปเนาะ เพิ่นจะบ่เกิด ถ้าเอาใบไม้ปิดไว้นี่ ปิดไว้นี่มันอาจสิเกิดสิใหญ่ได้จ้ะ มันสิเอ็ดให้มีความชุ่มชื่นเนาะจ้ะ นี่จ้ะ แม่น้องจูนเห็นเลย อันนี้บ่ได้เขี่ยได้จ้ะ ทั้งๆที่รอบบริเวณเนาะ เพิ่นเขี่ยไปว่าซั่นแล้วจ้ะ แต่มันก็เหลือสายตาเพิ่นอยู่ได้จ้ะ นี่ นี่ มาแนมเห็นเลยจ้ะ มันแล้วแต่ตาไผตามันเนาะจ้ะ นี่จ้ะ นี่ดอกเห็ด ดอกสิบ่ใหญ่ดอกจ้ะ เพราะว่าคนหาหลายดอก ดอกมันก็เป็นหน้าแล้งนำจ้ะ ดอกมันก็สิบ่ค่อยอ้วนบ่ค่อยสมบูรณ์ส่ำใด ถ้าหน้าฝนดอกมันสิใหญ่กว่านี้อยู่จ้ะ แล้วก็มันก็บ่มีโอกาสได้ใหญ่ส่ำใดนำจ้ะ มีแต่คนมาหา นี่แม่น้องจูน ผลงานแม่น้องจูน นี่จ้ะ แม่น้องจูนให้เบิ่งจีเห็ด นี่ น้อยๆ หนึ่ง มันยังมีน้อยอยู่ แต่บัดนี้เวลาเพิ่นเขี่ยแล้วนะ บางทีเพิ่นก็เห็นบ่เห็นแหน่ บางทีเพิ่นก็เหยียบไปเนาะ มันก็ยังบ่มีโอกาสได้ใหญ่นะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่น้อยอยู่ ปิดไว้นะจ๊ะ ปิดไว้ให้มันใหญ่ก่อน อย่างน้อยอ่ะ คนที่มาทีหลังได้ดอกใหญ่กว่านี้ก็ยังดี ถ้าเราเก็บไปแต่ตอนนี้ เก็บไปแต่ตอนนี้มันก็เสียดาย มันจะมันน้อยโพดอะนะ แต่บางคนเพิ่นเอาได้จ้ะ น้อยๆ จำนี้ แต่แม่น้องจูนปิดไว้อย่างน้อยให้คนที่มาทีหลังได้ มันอาจจะใหญ่ขึ้นกว่านี้จ้ะ เสียงรถสุเสียสุเสียอยู่จ้ะ เพิ่นหาเห็ดเนาะ บ่ได้มีน้อยๆ คนเด้ แต่ป่ามันก็บ่หลายอะจ้ะ ป่าหามันก็บ่หลายเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เห็ดจ้ะ ส่ำนี้แม่น้องจูนเอาอยู่ เพราะว่าคนอื่นก็เอาหลายอยู่ส่ำนี้ นี่จ้ะ เห็ดมันบ่หลาย มันบ่มีโอกาสว่าไปหาแล้วสิตั้งสงกสะเงียกอยู่ได้จ้ะ เพราะว่ามันน้อย มันบ่มีโอกาสได้ใหญ่ดอกจ้ะ คนเข้าคนออก คนเข้าคนออกอยู่เบิดมื้อ ก็พอได้อยู่ได้จ้ะ เพิ่นว่าตาไผตามันเนาะ อันนี้สายแล้วคนส่วนมากเขาสิไหลกลับแล้วจ้ะ แม่น้องจูนก็ยังหาอยู่ หาไปเรื่อยๆ เพราะว่าแม่น้องจูนมักหาเนาะ ก็สิลองเลาะๆ ไปซะก่อนจ้ะ ที่แม่น้องจูนเห็น หาไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ แม่น้องจูนว่าแม่น้องจูนเห็นอีกแล้วจ้ะนี่ แนมมานี่จ้ะ นี่ นี่ เออ เออ มดกัด แดดเริ่มออกแล้วจ้ะนี่ แม่น้องจูนจ้ะ เห็นนะจ๊ะ ดอกบ่ใหญ่แต่ก็เอาอยู่ เพราะว่าเขาก็เอากันแบบนี้ละจ้ะ มันก็เหลือตาเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นหาไปหลายคนแล้วนะจ๊ะ เหลือตาเพิ่นส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเลยจ้ะ แม่น้องจูนสิให้เบิ่งบ่อนคนเขี่ยนี่จ้ะ แปนเอเติดเขี่ย แล้วเพิ่นบ่ถมไว้ไหม เออ ให้เบิ่งเนาะจ้ะ บ่อนนี้เพิ่นเขี่ยว่าซั่นแล้ว เขี่ยจนขุ่นไปเบิดแล้ว แต่แม่น้องจูนกันนี่ เขี่ยก็เขี่ยดอก ยังเหลือให้แม่น้องจูนอยู่นี่ เพิ่นบ่เห็นเนาะ เป็นฮอยเพิ่นเขี่ยไปเบิดแล้ว แต่เพิ่นบ่เห็นแหม แม่น้องจูนก็ยัง สงสัยมันสิเป็นของแม่น้องจูน นี่จ้ะ นี่จ้ะ มีจี อุ้ย น้ำ มีจีน้อยๆ มันอยู่จ้ะนี่ อันนี้ฮอยเพิ่นเอาไปเนาะ ฮอยดอกใหญ่ที่เพิ่นเอาไป อันนี้จีน้อยๆ มันเนาะ แต่เพิ่นก็บ่ปกไว้ได้นี่ เสียดาย ถ้าปกไว้มันสิได้ใหญ่จ้ะ ถ้าบ่ปกอะแดดแฮงช่วงนี้ มันอาจสิตายได้จ้ะ เพราะว่าแดดเผามันเนาะ ให้แม่น้องจูนสิปกไว้ นี่จ้ะ แม่น้องจูนส่องเข้าไปในนี้เนาะ แม่น้องจูนเห็นคือเห็ด แต่ก็บ่แน่ใจว่าแม่นหรือบ่ เดี๋ยวแม่น้องจูนสิเข้าไปเบิ่งจ้ะ ว่ามันแม่นเห็ดหรือบ่เนาะ อันนี้ก็เพิ่นก็หาไปพอแฮงแล้วเนาะ อาจสิหลอกตาหรือว่าอาจสิแม่นเห็ดจ้ะ แม่นอยู่จ้ะ แม่นเห็ดอยู่นี่ นี่จ้ะ แม่นเห็ดอยู่ โอ๊ย มดกดกัด เนี่ยจ้ะ อันนี้ ทางในเนาะ มีคนเคลียร์ว่าซั่นตามเงาไม้ละ บัดทีนี้ดอกเห็ดมันมาอยู่บ่อนนี้จ้ะ ทางนอกนี่จ้ะ เพิ่นบ่เห็นเนาะ ดอกเห็ดเพิ่นหาแต่ทางในๆ ทางนอกขอบหนทางนี่เพิ่นบ่เห็น อันบ่อนเพิ่นย่างไปนี่เพิ่นบ่เห็น เพิ่นก็เขี่ยเอาแต่ในเงาไม้เนาะ นี่นะ หลงเหลือให้แม่น้องจูนอยู่ นี่จ้ะ โอ้ นี่ เพิ่นอันนี้ไว้ เอ็ดล้มไว้ก็มีจ้ะนี่ คนมาหาเนาะ มาเขี่ยแต่บ่เห็นน่ะ ล้มละ เห็ดมันล้มละ เพิ่นบ่เห็นเนาะ นี่จ้ะ ทับ สองดอก นี่อีก จีมันจ้ะ จีน้อยๆ มันอีก คนมาหาก็บ่แม่นสิอันนี้นะจ้ะ ตาไผตามัน นี่จ้ะ จีน้อยๆ แม่น้องจูนก็สิถมไว้ เป็นดอกเห็ดน้อยจ้ะ นี่จ้ะ ดอกเห็ดน้อยๆ นี่จ้ะ ยังดอกน้อยๆอยู่ ถ้ามีฝนมาอีกนี่มันสิเกิดดีอยู่จ้ะ แต่นี่มันฝนมาแต่หลายมื้อพุ่นเนาะจ้ะ ฝนก็ตกอยู่แค่สองมื้อแล้วก็หายไปเลย เพราะว่ามันเป็นแค่พายุฤดูแล้ง มันบ่แม่นฤดูของฝนเนาะจ้ะ มันก็เอ็ดให้เห็ดออกมาอยู่ แต่ก็นี่ แต่ว่านี่ถ้าเกิดมันแดดมันแห้งแล้งหลาย มันก็สิตายจ้ะ หรือบ่มันก็ถ้ามีน้ำหมอกลงมันก็อาจสิใหญ่เมื่อหน้าอยู่จ้ะ ถ้าปล่อยไว้เนาะ นี่รอบบริเวณนี่จ้ะ มันก็จะเป็นประมาณเนี้ย มันก็จะเป็น นี่จ้ะ ใบไม้แห้งๆ ใบไม้หนาจ้ะ แต่ว่าฮอยเขี่ยน้อยอยู่ แต่ว่ามีฮอยคนมาหา มีแต่ในช่วงทางย่างนี่จ้ะ แต่ว่าบ่ค่อยเขี่ย เพราะว่ามันเป็นใบไม้แห้งๆ หนาๆ จังใดบุเห็ดบ่ค่อยออกมั้งจ้ะ ถ้าเห็ดออกเพิ่นสิเขี่ยหลายๆ เพิ่นสิเขี่ยเนาะ สิมีฮอยเขี่ยหลายๆ นะ แต่บ่อนนี้บ่ค่อยมีฮอยเขี่ยส่ำใดนี่ นี่จ้ะ นี่แม่น้องจูนแนมไป บ่อนนี้แม่น้องจูนเห็น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าแม่นบ่ นี่มีฮอยคนมาอยู่เด้อจ้ะนี่ มีฮอยคนย่างมาอยู่ แต่เพิ่นบ่เห็น นี่ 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 แม่น้องจูน นี่จ้ะ มันลี้อยู่ แบบพรางตาเนาะ นี่จ้ะ เห็ดตายเบื่อเนาะจ้ะ คนมาหาเพิ่นเขี่ยไว้ สิให้เบิ่งจ้ะ เห็นแล้วใจสลาย บ่อนที่เคยเก็บเห็ดน่ะ เพิ่นก็มาเผา บ่รู้ผู้ใดเผา ไทหาปลาบ่ฮู้ไทอีหยังบุ มาเผาเบิดแหม บ่อนนี้ตะกี้ฮกๆ เป็นเถาไม้มุงๆ อะจ้ะ เห็ดมันสิออกดีเนาะจ้ะ บ่อนนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ เผาเบิด ถูกเผาเบิด เสียดายขนาด นี่จ้ะ บ่อนนี้อะ กัดเบิกออกเบิด รถไถเพิ่นเบิกออกเนาะ แม่น้องจูนโคตรเสียดายเลย มานี่สิได้ตลอด ปีที่แล้วเนาะ มาสิเก็บเห็ดได้ตลอด บ่อนนี้คนมองข้ามไง มันเป็นกอไม้น้อยๆ แล้วแบบคนสิมองข้ามอะจ้ะ มันเป็นทางผ่าน แล้วแม่น้องจูนสิได้เห็ดตลอดเลยบ่อนนี้ ไฟไหม้เบิดจ้ะ โอ้ เสียดายเนาะ เสียดายขนาด เขาเจ้าบ่ฮู้บ่ฮือใด เขาเจ้าเผาเบิด อ๋อหาอยู่นี่แหละ
เลาะอยู่นี่นะ
โอ้ย ขนาดมีคนหาออกไปหลายแล้วยังได้อยู่เนาะ ยังมีหลงเหลือให้แม่น้องจูนอยู่ นี่นี่นี่ นี่จ้ะ จ้ะ เหลือตาข้าเจ้าเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ได้แล้วอีกดอกนึง ซ่องแน่ นี่จ้ะอันนี้เพิ่นมาหาก่อนแม่น้องจูนสิเบิ่ง คือได้ เพิ่นมาก่อนแม่
ถ่ายลงไป
ปื๊ดคือได้แท้วะ
เอาย่อดอกมาขึ้นมา
โอ้ย อ่อนซอนแท้ มีแต่ดอกใหญ่ๆขนาดมา อันนี้มาคนหาไปแล้วนะแม่เหรอ โอ้ยคือหมานแท้วะ
นี่มาในหลังหมู่ว่ารอบสุดท้ายเลยได้นี่
รอบสุดท้ายค่อยยังสุดท้ายค่ะค่อยหวนตะมานี่ โอ้ย ใจคือหมานแท้วะใจ
คันมันเห็นพอเห็นดอกใหญ่ๆรถบัดโตบัดดอกน้อยๆเห็นอยู่
เออ โอ้ย
ของดอกน้อยๆสำนิ้วมือนี่บัดของมันผัดโคมก
ขนาดคนหาไปแล้วอะยังได้ดอกใหญ่อยู่เลย อ้าว คนหาก็ไหลมาเต็ก บ่ได้ว่าสิอันนี้ได้จะไหลมาเต็กคนหาก็ได้ เหลือตาเพิ่นกับอันนี้อยู่ หา ก่อนอีกแล้ว
พูนของเจ้าบ่คือได้หลายได้อสะ
ก็บอกอันนี้
เจ้าไปเอามาแต่ไส
ฝากคุณจะมาแต่ฝากคุณ
ฝากของคุณก็ออกเอาเลยนี่ค่อยบ่ทันได้ไปเด้
ค่อยก็ไปคนก็หลายคือกันนี่ละฝากคุณก็ได้
หลายก็อย่ามันดอกยังนั้นเฮ็ด
เออตาไผ่ตามันเนาะ
เออเฮ็ดไผเฮ็ดมัน
เห็นดอกมันตั้งขงกกันถ่าย แล้วแต่ปวดแต่ฟ้าเอาฟ้าเอาดอกเยอะของมันฮะ
<laughs> นี่จ้ะ ในป่าหญ้าบ่คิดว่าสิออกเนาะจ้ะออกอยู่ ข้าเจ้าก็เลยบ่เห็นเนาะแม่น้องจูนกะ เออเป็นเฮ็ดแม่น้องจูน นี่จ้ะ อันนี้เพิ่นหาได้ เพิ่นเอาไว้ในรถเพิ่นอยู่เนาะ แม่น้องจูนมาถ่ายของเพิ่น นี่จ้า อันแบตเบิดเนาะ บัดนี้แม่น้องจูนก็เลยสิให้เบิ่ง แม่น้องจูนก็หาเลาะไปเลาะไปก็ได้ตื่มอยู่จ้ะ ดอกใหญ่ก็มีอยู่นี่ นี่จ้ะ แกงหม้อน้อยก็พอแกงอยู่จ้ะ เดี๋ยวแม่น้องจูนสิให้เบิ่งเนาะ อันนี้คือเห็ดที่หามาได้จ้ะ ชั่งเบิ่งแล้วก็ประมาณได้ 9 ขีดครึ่ง แม่น้องจูนสิใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ ไว้แกงมื้อแลงจ้ะ ค่ะ แม่น้องจูนก็ขอขอบคุณหลายๆ ที่ตามชมคลิปแม่น้องจูนนะ แม่น้องจูนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดถูกใจให้แม่น้องจูนหน่อยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ